กัดมหาชนจัดโครงการพาน้องท่องฟ้าเพื่อเด็กชายแดนใต้ผลักดันให้เด็กไทยเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากสันติสุขที่ปลายด้ามขวานค่ะ
ยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจัดโครงการพาน้องท่องฟ้าเพื่อเด็กชายแดนใต้ นำเด็กเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่กว่า สองร้อย คน ขึ้นเครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ของการบินไทย เที่ยวบินพิเศษ ที จี แปดเก้าเจ็ดหก บินชมทัศนียภาพความสวยงามบริเวณอ่าวไทยและจังหวัดสงขลา
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของการบินไทยนะครับคือคือการบินไทยมีโครงการพาน้องท่องฟ้าอยู่แล้วนะครับ
ผมยะลาพร้อมหรือยังครับ
เราก็หวังว่า กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่
เชิญเลยครับ จังหวัดต่อไปเป็นจังหวัดปัตตานีนะครับผมปัตตานีพร้อมหรือยังครับ
สร้างความรู้สึกที่ นอกจากความรักในในทรัพยากรธรรมชาติแล้วความความรู้สึกที่สามัคคีกันความรู้สึกที่ไม่มีความแบ่งแยกไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนใดของแผ่นดินไทยก็ตามเพราะฉะนั้นกิจกรรม
โอเคปัตตานีด้านนี้เลยครับ บัตรที่นั่งนะครับน้องๆครับบัตรที่นั่งนะครับ
ส่งเสริม สังคมของเราจึงกระจายทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามและวันนี้เราก็ยินดีที่
ปัตตานีมีป้ายชื่อนะครับสวย สวยเก๋ไก๋นะครับ
ได้เริ่มทำโครงการนี้กับน้องๆเยาวชน
และจังหวัดนราธิวาสนะครับเต็มพร้อมเลยนะครับผมเจ็ดสิบชีวิตจากจังหวัดนราธิวาสครับ
สองร้อยคนจากภาคชายแดนภาคใต้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นครั้งที่หนึ่งและเราจะนับหนึ่งต่อไปเรื่อยๆจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
กิจกรรมพาน้องท่องฟ้าเพื่อเด็กชายแดนใต้ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ที่ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งการบินไทยในฐานะที่เป็นสายการบินแห่งชาติ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก ซึ่งถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม และการบินไทยต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันผลักดัน ให้เด็กไทยเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไป
ก็มีความยินดีและมีความชอบมากกับทุกคนที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ และจะขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี จะเป็นคนดีตั้งใจเรียน เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ดีใจไหมคะที่มีผู้ใหญ่ใจดีจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม ดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
อยาก อยากให้มีโครงการแบบนี้อีกไหมคะ
ก็อยากให้มีค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าหนูจะเป็นตัวแทน แล้วก็อยากให้เพื่อน ๆ ได้มาอีกครั้งค่ะ
ประสบการณ์ในครั้งนี้จะทำให้เด็กเยาวชนได้รับความรู้ และเรียนรู้นอกห้องเรียนเกี่ยวกับธุรกิจการบิน สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้แก่น้องๆ ได้นำไปใช้ในการเลือกประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิตในอนาคต ขณะเดียวกันยังสามารถปลูกฝังจิตสำนึก ให้เด็กมีความรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ ผู้จัดโครงการหวังว่าช่วงเวลาเพียงไม่นานกับประสบการณ์บนเครื่องบิน คงทำให้น้องๆทุกคนได้รับความสุข และเราทุกคนคงอยากเห็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในวันนี้คงอยู่กับน้องๆทุกคนตลอดไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า รายงาน
สู่สันติจงร่วมสานใจ